สวัสดีครับ วันนี้กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในอีดีลองของผมเองนะครับ คือเมื่อประมาณ ตอนเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาของวันที่ 9 นะ วันนี้ GM แจกรูบี้ 13 รูบี้ คือเดี๋ยวผมขอกดรับก่อนนะ คือ เราอะไม่เห็น ทางเกมอะแจกรูบี้มานานมากเลยนะอันนี้น่าจะเป็น เป็นของรางวัลชดเชยเนาะซึ่งผมได้มา 13 รูบี้ เดี๋ยวเราไปดูในประกาศกันนะว่าเป็นของชดเชยจากอะไร ซึ่งโอ้โหร้อยวันพันปีนะกว่า GM จะแจกรูบี้ขนาดเนี้ยถึงแม้ว่าผมจะได้แค่ 13 รูบี้นะ ซึ่งรูบี้ตรงเนี้ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะเดี๋ยวเราไปกดรับกันก่อนเลย คือโอ้โหคือเป็นเรื่องที่น่าอลังการมากเลยนะสำหรับเกม LINE Rangers เนี่ยโอเคเดี๋ยวก็หมุนติ้วๆอะไรเนี่ยเน็ตกากหรือเปล่า โอเค รับของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รูบี้ผมก็เพิ่มมา 13 รูบี้เดี๋ยวเราไปดูประกาศกันนะ คือรูบี้เนี้ยเมื่อกี้ผมไปอ่านประกาศมาแล้วแหละ มันได้จาก ช่วงที่มันท่านผู้ชมเคยเจอไหมไม่ใช่เคยดิ ท่านผู้ชมได้ถอดเกียร์ช่วงเวลาหนึ่งไหมที่มันไม่สามารถถอดเกียร์โดยการดูโฆษณาได้อะ แล้ว GM ก็เลย ชดเชยรางวัลโดยการแจกรูบี้คืนนะ นี่ก็เป็น นี่โดยที่รูบี้ชดเชยคืน ก็คือผู้เล่นที่ใช้ระบบ Android ในการเล่น แล้วกดรูบี้ในการถอดเกียร์คือใครได้ไปถอดเกียร์ด้วยรูบี้ตอนในช่วงที่มันบั๊กบ้าง คือผมก็เป็นคนส่วนหนึ่งที่ไปถอด แต่ว่าไอดีหลักผมถอดแค่ 4 มั้ง ผมได้มา 4 รูบี้ผมไม่รู้มันให้มาเต็มไหม แต่ว่าไอดีนี้ผมได้มา 13 เลยนะ ผมเห็นบางคนได้มาถึง 50 รูบี้เลยนะ ใครที่ถอดเกียร์เยอะๆในช่วงนั้นก็ อาจจะได้รูบี้คืนมาเยอะนะ นี่ ก็คือผู้เล่นที่นี่ฟังก์ชันที่เข้าข่าย ก็คือถอดอุปกรณ์ฟรี เล่นต่อฟรี อะไรประมาณนั้นนะ จะได้ รูบี้คืน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะสำหรับเกมเนี้ย คือรูบี้อ่ะปกติเราต้องเป็นคนหาเองหรือไม่ก็เติมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่ GM ชดเชยด้วยรูบี้อะไรอย่างเงี้ย คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะสำหรับLINE Rangers เนาะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะไหนๆทางเกมก็ใจดีให้รูบี้เรามาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาตอบแทน กันด้วยละกันตอบแทนทางเกมด้วยกัน เดี๋ยวมาสุ่ม เกียร์สักหนึ่งรอบแล้วกัน เพราะผมก็มี 310 รูบี้ 314 โอเค สุ่มได้สักรอบหนึ่ง มา ผมอยากได้ไอศครีมมากเลย เอามาใส่ให้ชินจังนะ คือ ID นี้ผมมีเกียร์ 7 ดาวช่องกลาง 2 ชิ้นนะ ก็เป็น ชุดอะไรเขาเรียกว่าอะไร ชุดหน้ากากแอคชั่นของเดือนชินจังอ่ะผมเปิดมาได้ 2 ชิ้นเนาะ โอเค มาลุ้นกัน300เอ้ย200 รูบี้ มาอู้คือมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะสำหรับเกม LINE Rangers การที่ GM แจกรูบี้อะไรอย่างเงี้ย คือปกติเราก็ต้องเล่นจาก PVP สะสมรูบี้เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ก็เติมเอาอะซึ่งโอ้โหรูบี้เกมนี้แพงมากเลยนะGM แจกรูบี้มาก็เป็นอะไรที่ก็ดีมากเลยนะก็เป็นอะไรที่แปลกดีเนาะก็โอเคนะ ใครที่ได้ไปถอดเกียร์ในช่วงเวลาที่มันบั๊กนะ ก็ลองไปกดในกล่องของขวัญดูนะ คุณอาจจะได้รูบี้กลับคืนมาเยอะแยะเลยนะ ซึ่งผมก็ได้มา 13 รูบี้เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ ดีกว่า GM ชดเชยเป็นอย่างอื่นไงชดเชยเป็นอะไรดีเป็นตั๋วกาชาเป็นเพชรกิวอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ใช่ไหมชดเชยเป็นเพชรโอ้โหคือดีมาก โอ้โหคือผมจะได้เกียร์ไหมเนี่ย กี่รอบแล้วอะทุกคน7ดาวโอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงๆครับโอ้โหเกลือ อะไรเนี่ยเกมใจร้ายกับผมเกินไปหรือเปล่าคือผมอุตส่าห์มาสนับสนุนเกมนะเนี่ย เห็นว่าเกมใจดีไง ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดรับนะก็ลองไปกดรับดูแล้วก็มีของรางวัลชดเชยตรงนี้ด้วยนะคือชดเชยตรงนี้น่าจะเป็นบั๊กใน stage พิเศษนะซึ่งผมไม่รู้ว่าบั๊กอะไรอ่ะยังไม่ได้อ่านประกาศดูแต่ก็โอเคนะดีกว่า GM ไม่ให้อะไรเนาะคือโอ้โหให้มาอย่างละ20เลยนะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือรูบี้นั่นแหละคือผมรับไปแล้วแหละ13รูบี้ สำหรับวันนี้ผมก็มีประมาณนี้แหละครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดรับก็อย่าลืมไปกดรับกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ